สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คร่างกายกันนะคะ เราจะเช็คว่าร่างกายของเรายืดหยุ่นแค่ไหน มีปัญหาตรงบริเวณหลังขาหนีบหรือสะโพกนะคะ ให้เรานั่งเท้าประกบกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยๆคลานมือไปด้านหน้าให้ไกลที่สุดนะคะ ใครที่ยังตึงอยู่ปวดมากๆให้ค่อยๆนะคลานแล้วก็ขยับนะลำตัวไปทางซ้ายทางขวา ใครก้มศีรษะติดพื้นได้ก็สามารถทำได้ แล้วก็นำมือทั้งสองประสานกันดึงไปด้านหลังนะคะ ช่วยเปิดหัวไหล่นะคะ ใครที่นั่งในหน้าจอคอมพิวเตอร์มากๆปวดหน้าไหล่นะคะ ตรงบริเวณสะบักนะคะ ให้ยืดไปไกลๆ และอย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ใครทำได้รับรองว่าคุณจะมีความสุขมากๆ แล้วก็จะเช็คร่างกายว่าคุณมีสุขภาพดีแค่ไหนค่ะ อย่าลืมไปฝึกด้วยกันนะคะ